โอ้โหวันนี้เจอเบอร์ใหญ่เลยครับ เจอเบอร์ใหญ่ครับทั้งเตะทั้งถีบ <laughs> ดูครับโปรโมเตอร์สมนึกพัฒน์บุรีครับทีเดียวครับจุมเลียส โอ้ยโดนถีบหน้าครับเราเจอกันครับเสาร์อาทิตย์ เสาร์ที่8 โอ้ยงัดครับหน้าหงายเลยครับ
โอ้ย
แล้วเตะฮุกเตะฮุกเตะฮุกแล้วดันออกมานะครับดูครับมาเป็นชุดแล้ว
เปิดหน้าท้าดวลเลยครับเข้ามาโอ้โหหมัดฮุกขวาครับสวยครับ
ที่เหลือนี้ก่อนครับจะจบแบบไหนครับมาแล้วครับเชอกุย โอ้โหดูครับมาเป็นปืนกลเลยครับ รัวๆนะครับคุณมารุตครับเอาครับพยายามจะตั้งศอกสู้ครับ
นะครับทางด้านของซาบาเชอร์กุยครับคุณเชื้อชัยครับ
ลูกศิษย์พ่อท่านคล้ายอยู่แล้วครับโอ้โหเจอขวาอีกแล้ว โอ้โหวันนี้เจอเบอร์ใหญ่เลยครับ เจอเบอร์ใหญ่เลยครับทั้งเตะทั้งถีบ คงจะนึกในใจครับต่อย5ยกอาจจะสบายครับมาที่นี่ไม่ใช่นะครับ เป็นเกมการต่อสู้ล้วนๆดูจังหวะช็อตสวยๆครับ
นี่ครับโอ้โหมาแล้วครับ
Blue corner.